B&B xenon นะครับ ส่งงานอัปเดตผลงานนะครับคันนี้ Toyota Vios นะครับ ลูกค้ามาเคสนี้อัปเกรดไฟหน้าเป็น ตัวงานแต่งโปรเจคเตอร์คู่นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งนะครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว โคมสำเร็จตัว Vios รุ่นปี 07 ถึง 12 นะครับ ตัวนี้เป็นโคมสำเร็จรุ่นใหม่นะครับ เป็นงานที่เป็น วงแหวน ในส่วนของ 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็น ccfl ธรรมดานะฮะ ถ้าตัวนี้ เป็น LED นะครับ เป็นโคม LED มาเลย แล้วก็ในตำแหน่งตัวนี้ก็จะเป็น LED เป็นเส้นนี้ด้วยครับ คันนี้ลูกค้าอัปเกรดในตำแหน่งนี้นะครับ เป็นซีนอนด้วยนะครับ ก็สว่างแบบไม่แยงตาครับ มี cut off ตัดมา cut off เป็น Z shape นะครับ ตัวนี้ภายในพ่นรมดำให้นะครับ ชิ้นในเป็นรมดำเป็น double วงแหวนนะครับ ไฟสูงยังคงเป็นหลอด ฮาโลเจนเดิมนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ก็สามารถมาอัปเกรดได้ในอนาคตนะครับ ก็จบไปอีกเคสนึงนะครับสำหรับ Vios ปี 07-12 นะครับ เป็นโคมตรงรุ่นตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถมา ใส่ได้นะครับ อัปเกรดความสว่างได้ครับผมตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ